สวัสดีแฟนมวยติฟมวยไทยครับก่อนอื่นเลยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง ติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้ติ๊ฟตระกูลมวยด้วย คลิปนี้ครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ครับ เพื่อนำรายการที่เห็นด้านหลังครับฤทธิ์เทวดา สิทธิกุลครับหรือว่าสอนนิพาพรจะเจอกับเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ คู่นี้ครับแน่นอนครับกระดูกมวยชื่อชั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับทางด้านของฤทธิ์เทวดาด้านหลังนี่ดูดีกว่าเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือฤทธิ์เทวดาหยุดไปนานพอสมควรนะครับมาดูร่างกายดูการซ้อมวันนี้ผมถือว่า ร่างกายนี่ดีมากนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยอยู่ที่บนเวทีแหละว่าเจ้าตัวนะครับจะปรับแผนการชกอย่างไรให้ให้ยืนระยะสู้กับเฟอร์รารี่ได้นะครับแน่นอนกระดูกประสบการณ์อาวุธทุกอย่างผมดูว่าฤทธิ์เทวดาดีกว่านะครับแต่ว่าโดยความสดของเฟอร์รารี่ครับผมก็เชื่อว่าเกมคู่นี้สนุกแน่นอนไม่รู้ว่าจะออกไหนนะแต่ว่ามาดูซ้อมดูเนื้อตัว ร่างกายดีมากครับก็วิเคราะห์สั้นๆคลิปนี้เลยครับมองว่ากระดูกกระเดี่ยวอาวุธมวย ฤทธิ์เทวดาดีกว่านะครับผมมองว่าดีกว่าเลยเพราะฉะนั้นช่องเจ็ดวันอาทิตย์นี้นะครับชอบไปที่ฤทธิ์เทวดาสิทธิกุลแต่ว่าอย่าลืมนะแฟร์เทคอาจจะเอาคืนหรือเปล่าว่าเสี่ยเปรมเองผมมาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วนานทีปีหนจะได้เห็นเสี่ยเปรมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดสินมวยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าเข้าตัวถูกออกตัวบางทุนบางไว้หน่อยนิดนึงนะครับตังในกระเป๋าเราอยากให้คนอื่นเขาตัดสินนะครับเอาที่แบบว่าได้ตังก่อนกรรมการชูมือดีที่สุดครับเบื้องต้นนะครับคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ เชื่อในสายตาที่เห็นครับฤทธิ์เทวดาผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทีเด็ด
อะไรวิจารณ์แล้วเหรอ
กดไปเลยครับผมสวัสดีครับ
วันจันทร์นี้